ทศพลแยกเพศ
ประมาณ6 เดือนเนี่ย
ประมาณ6 เดือนแล้วนะครับพี่น้องนี่แหละกีบเรียบครับผม
ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทางคุณลูกตัวทองเดียวตัวนี้ตัวใหญ่ๆลึกๆเด้อครับพี่น้องครับ นี่เด้อ อยากจะได้แบบนี้เด้อครับพี่น้องมาเลือกมาชมเอาเลยเนาะหมายเลข350ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง
อันนี้ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้ใส่ ช็อกโกแลตค่ะ
โอ้ใส่ช็อกโกแลตทองแล้วเด้อครับช็อกโกแลตนี่เป็นงวดที่ให้ลูกงามเด้อพี่น้องครับคนก็เริ่มใส่หลายขึ้นแล้วนะครับเนาะตามที่ไปไทยมาเป็นเทาบดตัวใหญ่มากนะครับเดี๋ยวผมจะเทียบกับคนเบิ้ง นี่คนเล็กไปเลยนะครับพี่น้องครับเบิ้งแน่ เป็นตะขี้ได้ผลตัวพี่น้อง ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับวันนี้กะสิพาพี่น้องนี่มาเบิงงัวจากเปียกฟาร์มนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้เพิ่นมีงัวมาให้ไม่หลายโตอยู่เด้อครับพี่น้องครับมีโตใดสิเปิดราคาเดี๋ยวสิพาค่อยๆทยอยไปเบิ่งกันนะครับพี่น้อง ซึ่งพิกัดนะครับกะอยู่ที่บ้านเปลือยตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ ซึ่งคู่แรกนะครับพี่น้องครับต้องบอกว่าเป็นแม่ลูกนี่แหละลูกนี่เนื้อหนังหนาๆย่นๆนี่ครับพี่น้องครับตัวบักย่อยนะครับพี่น้องครับนี่ ผู้ใดมักงัวแม่ลูกหุ่นแบบนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวที่พามาเบิ่งกันนะครับเด้อเอาก่อนอื่นกลับไปพูดคุยทักทายกับทั้งแม่มุ้ยกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มีที่เด็ดมาให้อีกคือเก่าเนาะแม่เนาะ
จ้า
อันนี้นะครับพี่น้องครับเอาแม่นี่จะออกเป็นสี เม็ดมะขามนะครับพี่น้องครับแดงดำนะครับเนาะนี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่นี่เป็น F1 ให้แล้วนะครับเป็นลูก F1 F2 เอาแม่ลูกนี่เป็นลูกของพ่อตัวไหนครับนี่
ลูกเป็นลูกซีไว้ค่ะได้5 เดือนค่ะ
ลูก CY ได้5 เดือนนะครับพี่น้องครับเอาพี่น้องจะเห็น ชัดอยู่บ่ครับพี่น้องครับนี่เด้อนี่
อีนี่ออกมาลูกมา
โอ้นี่มันนั่นนี่เด้อครับเด้อพี่น้องหมาที่เขาไปใกล้ขามันนะครับเด้อออกมาเด้อครับเด้อออกมาเด้อแม่หมาหน่อย
นี่
ลูก CY 5 เดือนแม่ท้องหรือผสมไปครับตัวนี้
แม่ผสมผ้ารอดพอดีค่ะใส่ซีไว้
แม่กับใส่ CY ไว้คือกันนะครับพี่น้องครับ
เป็นหัวท้องสองค่ะ
วัวลูกที่2อยู่ในท้องนะครับพี่น้องครับแม่นี่ก็สูง140น่าจะ145ได้นะครับพี่น้องครับตัวใหญ่อยู่ด้วยนี่สีดีพร้อมนะครับเนาะแต่ว่ามื้อนี้เอาท้ายในคอกครับเพราะว่าบรรยากาศมันมีหิมะตกนะครับพี่น้องนี่ เอาคู่นี่แม่ว่าเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้สิแยกขายแม่ค่ะ
โอ้ขาย
แม่ขาย69,000ค่ะแม่เพิ่น
แม่อันนี้ขายตั้งแม่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
แม่เนี่ยคือขายแบบผสมไอ้
ผสมผ้ารอบค่ะ
พันรอบ ผสมพันรอบนะครับลูกนี่เป็น F2 ซึ่งคุณแม่จะเก็บไว้ใช่ไหมครับ
ค่ะลูกเพิ่นมาขอ150,000แล้วล่ะหังบ่ทันได้ขาย
นี่นะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้แม่ส่งลูกเทพๆ 69,000ครับพี่น้องครับ
ค่ะขายในราคา69,000ค่ะ
69,000นะครับเด้อเอาลูก
ผ้ารอบพอดีพอดี
นี่นะครับ F2 นี่พี่น้องเบื้องเนื้อหนังเราเห็นลูกแล้วนะครับพี่น้องขึ้นจากได้แม่บ่ครับ นี่นะครับเด้อเอาเบอร์โทรศัพท์เด้อครับพี่น้อง 0935297874นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิไล่เบื้องลูกให้พี่ให้น้องเบื้องจะชัดนะครับเนาะ นี่เพราะว่าลูกมันงามนี่แม่แม่นี่มีตำหนิตรงไหนบ่ครับแม่
บ่ค่ะบ่มีค่ะ
ไม่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องครับเอาสีดีบักคักเด้อครับพี่น้องเด้อเหลี่ยมมากๆเลยนี่แหละสีมันจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายมุมสูงให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะนี่ อันนี้อยู่ในโฮมซื่อๆเด้อครับอยากจะได้มาแอลแล้วเอาเลยทั้งแม่ทั้งลูกอยากได้คักว่าสั่นว่านี่นะครับพี่น้อง
ค่ะแม่ลูกนี่230,000นี่ปล่อยค่ะ
คันใน230,000นี่ปล่อยเด้อครับพี่น้องครับ แต่ว่าคลิปก่อนนี่มีแต่ตัว200,000กว่าแล้วก็ไปเลยเด้อครับพี่น้องหลายตัวเด้อครับเด้อก็มูหน่อยๆอยู่หั่นเนาะครับเนาะเอาอยากได้มาเยี่ยมมาชมเอางัวหลายตัวอยู่ครับพี่น้อง มูจังซี่แม่เปิดบ่นี่
เปิดค่ะตัวนี้เปิด
อันนี้ท้องไหมครับ
อันนี้เป็นง้อท้องได้
โอ้
4-6 เดือนแล้วค่ะ
ท้องจะ6 เดือนแล้ว
อันนี้เป็นง้อเลือดลอยมาตีแบนเขาค่ะ ซื้อเหมามา
อันนี้เป็นเลือดร้อยเตะ
ค่ะเป็นโตเพิ่นเป็นเลือดลอยจ้ามาขึ้นเป็นแบนเขา
โอ้นี่นะครับพี่น้องครับเอาเดี๋ยวนะครับมันนั่นงัวนั่นแดงดำนะครับเนาะมาทางนี้มันจะมืดผุดนะครับอันนี้คือไทยในคอกนะครับพี่น้องครับ
จ้ะ
สีตัวนี้ต้องบอกว่าแดงแดงใหม่ๆแล้วก็บดจัดนะครับพี่น้องเห็นชัดบ่ อันนี้ท้องจะเดือนแล้วครับแม่
ประมาณ6 เดือนค่ะ
ท้องประมาณ6 เดือนนะครับพี่น้อง
ใส่ KF31
KF31 ท้อง6 เดือนท้องชัวร์ๆนะครับท้องก็คือตรวจท้อง
รับประกันท้องแล้วค่ะ
ตรวจท้องให้แล้วรับประกันท้องนะครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อพี่น้องเห็นสีชัดบ่เนาะเอามาเบิ่งตัวจริงอีกทีครับพี่น้องครับ นี่ตัวนี้แม่ว่าเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่130,000 บาทค่ะ
130,000นะครับพี่น้องเป็นง้อทองอันนี้เป็นตีเป็น F1 ให้เห็นไหมครับ
ค่ะ F เป็น F1 ค่ะ
F1 นะครับหมายเลข301นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมหามุมดีๆกันมันเหลี่ยมตา คือผมจะออกไปทางนี้ให้เด้อครับพี่น้องเด้อ นี่นะครับเด้อสีมันที่เป็นจังซี่เด้อพี่น้องครับนี่ นี่นะครับเนาะ สีครับพี่น้องสูงก็140กว่าเด้อครับพี่น้องครับนี่สีจะเป็นแบบนี้นะครับเนาะ พี่น้องเห็นชัดป่ะครับผมนี่135,000นะครับพี่น้องเอามักตัวนี้ชอบตัวนี้มาเลือกมาชมเอาครับพี่น้องครับ ฝนตกฝนตกไม่ได้ออกพี่น้องเบิ้งครับผมนี่หน้าตาขอบหูนะครับพี่น้อง ส่วนหน้าเป็นอย่างนี้นะครับเด้อนะ นี่แหละครับเอาเดี๋ยวจังไปไล่เลี้ยงกันไปเบิ้งอีกมีตัวใดเพิ่นจะเปิดแน่นะครับพี่น้องครับ กติท้ายให้เบิ้งผู้ใดเบิ้งแล้วนะครับเนาะเบิ้งไว้นะครับพี่น้อง งบประมาณถึงก็จังมาเอาก็ได้ครับพี่น้องเพิ่นมีงัวอยู่ตลอดนะครับเด้อ
ตัวนี้ก็ขึ้นมื้อนี้แล้วสิผสม
นี่ใหญ่ๆแบบนี้
อั
อันนี้สีผสมมันบ่แม่นนี่
นนี้เป็นสัตว์เพิ่งจะไปเริ่มโค้มมื้อนี้มื้ออื่นเช้าพุ่นล่ะ
โอ้อันนี้บ่ทันเปิดเนาะ
จ้าอันนี้มันเปิด
ครับ บัดนี้คอกพุ่นก็จะเป็น งัว F2 ไอ้เป็นงัวสาวแล้วก็งัวยานมกันหลายอยู่เด้อครับพี่น้องหุ่นยืนเลี้ยงอยู่พุ่นนะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดู
นี่แม่ลูกอีกคู่หนึ่งค่ะแม่ลูกข่อยหนาว
อันนี้ขนขึ้นเพราะว่าอากาศมันเย็นนะพี่น้องเด้อเอาตัวนี้เปิดจะเป็นบ่ครับแม่
อันนี้เปิดค่ะแม่ลูกครับเป็นงัวสาวค่ะเป็นงัวท้องแรก
อันนี้ เป็นวัว ลูกแรกเด้อครับพี่น้องครับเป็นงัว F1 F2 นะครับเนาะ
ลูกเพิ่นนี่เป็นลูกของ
เดี๋ยวเด้อครับ
ซีไว้ค่ะได้เดือนนิดๆนี่แหละ
นี่นะครับพี่น้องไม่รู้ว่าพี่น้องเห็นสีชัดบ่นะครับเนาะ เป็นลูก CY สีมันที่เป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อเอาไปทางคุณไปเร็ว
พี่ลงมา
ไปทางคุณไป รูปร่างหน้าตาของแม่เพิ่นนะครับพี่น้องเดี๋ยวเป็นลูก
พี่ลงมา
CY ประมาณจักเดือนกับแม่นี่
ได้ประมาณเดือนกว่าๆค่ะลูกสาวเพิ่นนะ
ปัดงบประทันถึง2 เดือนพี่น้องครับ
บ่ค่ะได้เดือนกว่าๆค่ะ
เห็นบ่ครับ โอ้นี่นะครับเด้อเอาแม่ลูกคู่นี่ เดี๋ยวนะครับผมพยายามหาเบื้องสีลูกกันอันนี้แม่ว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
อยู่201,000ค่ะ
201,000นะครับลูกตัวเมียเด้อครับพี่น้องครับ
ลูกเนื้อหนังดีพอ
มันบ่เห็นนะครับพี่น้องเด้อสีบ่เห็นสีชัดเนาะให้เบิ่งเนื้อหนังเอาครับผม
รับประกันว่าแดงบักงามเพิ่น
ตัวนี้สีมันแดงดีเด้อครับพี่น้องครับนี่เนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งมุมนี่น่าจะพอได้เห็นสีครับอันนี้งัวลูกแรกมันบ่ครับนี่
ลูกแรกค่ะ
วัวลูกแรกเด้อครับพี่น้องครับนี่แหละกีบเล็บพ่วงหางกะ ยาวๆเลยนะครับพี่น้องนี่ เอา F1 F2 นะครับพี่น้องครับนี่
ค่ะส่งจดแล้วค่ะ
ส่งจดแล้วนะครับพี่น้องครับ
นี่เอ้ยมาลงมา
นี่นะครับเด้อหมาน้อยนะครับ อ่ะนี่ เอานี่แหละหลังลูกของเพื่อนครับพี่น้องครับสีเห็นบ่ครับพี่น้อง370กับ371นะครับพี่น้องครับ มาคู่นี้ชอบคู่นี้มาเลือกไปชมมาครับว่ามีตำหนิดอกพี่น้องง้ออยู่นี่ ต่อไปตัวใดครับแม่ เราสิพาไปเบื้องข้างนี้นะครับเด้อ ตึ๊บ นี่นะครับเดี๋ยวให้เห็นสีของง้วนะครับแล้วมันเป็นแบบนี้นะครับเด้อส้นหน้าส้นตาเนื้อหนังย่อยๆย่นๆแบบนี้แหละพี่น้องเห็นชัดบ่ครับผม นี่ ต่อไปตัวใดครับแม่
เอาตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้งัวสาวเนาะ
ค่ะงัวเสาเพิ่งจะได้8-9 เดือนนี่แหละค่ะ
วัวสาว8-9 เดือนครับพี่น้องครับ
ลูก KF31 F2 ค่ะ
ตัวนี้เป็น F2 นะครับลูก KF31 8-9 เดือน357นะครับอันนี้ส่งจดให้แล้วเด้อพี่น้อง
ค่ะส่งจดแล้ว ค่ะส่งจดแล้วค่ะ
นี่นะครับเด้อสูงกับ135ไปหา140พี่น้องตัวใหญ่อยู่ดินี่ ตัวนี้แม่ว่าเท่าไหร่ครับ
อยู่89,000ค่ะ
ตัวนี้89,000อันนี้ง้อ F2 นะครับพี่น้องครับนี่ อันนี้สีมันแดงดีอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อ เห็นนะครับเนื้อหนังข้อครับพี่น้องลูกพ่อใดก็แม่เมื่อกี้
ลูก KF31 ค่ะ
KF31 นะครับ89,000นะครับ อันนี้แม่ยังครับนี่เปิดป่ะครับนี่
ตัวนี้แม่ลูก
โอ้ลูกไหมจักเดือนเหรอครับ
ผสมอันนี้เปิดอยู่ค่ะ
อันนี้เปิดอยู่อันนี้ลูกบักหนาบักใหญ่เด้อครับลูก
ลูกได้3 เดือนค่ะ
3 เดือนลูกพ่อใดครับนี่
ลูก KF31 ค่ะ
KF31 นะครับพี่น้องเบิ่งว่า3 เดือนโตบักใหญ่อีหลีเด้อครับ
แม่กับผสมแล้วผสมเมื่อวานใส่ KF31 แยกเพศเลยค่ะ
บัดนี้แม่ก็ใส่พอเก้านี่แหละ KF31 ใส่แยกเพศให้พร้อมนะครับอันนี้เป็นแม่
ค่ะ
F1 F2 แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะอันนี้มีใบแล้วค่ะ
มีใบแล้วนะครับเด้อ F1 F2 อันนี้งว3 เดือนนี่ครับพี่น้องตัวบักใหญ่ ก็น่าจะเป็นงวลูกแรกลูก2นี่ได้ผสมไว้พี่น้องครับ
แม่ค่ะงวด ลูกแรกค่ะ
เบื้องไทยตัวนี้พี่น้องครับ เห็นครับว่าเขาคอกคู่นี้ว่าเท่าไหร่แม่นี่
อยู่250,000ค่ะ
250,000นะครับพี่น้องครับนี่ ชัดบ่พี่น้องครับเอานี่แหละหน้าตาของแม่เพิ่นก็ออกทางพุ่นลงไปเร็ว ออกทางพุ่นทางพุ่นทางพุ่น นี่จะไล่ออกไปทางนี้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ
ไปพูดลูกไป
อันนี้250,000เด้อครับพี่น้องครับ
ลูกไปกับข้ากินนมปวดไปลูกไป
มาเร็วมาเร็ว
ไปลูกไป
สูง140กว่าเด้อครับพี่น้องครับ145ได้อยู่ดอกแม่เพิ่น
ไปลูกไป
เดี๋ยวสิพาออกเบิ่งทางนี้อะไรก็พี่ละแม่
ไปลูกไป
มาเร็วมาเร็ว
ลูกเพิ่นกับข้ากินนมปวด
อันนี้ครบใหญ่เด้อครับ
ไปลูกไป
พวงหางบักใหญ่นะครับเนาะเดี๋ยวสิไล่ออกไปเป็นแกล้งให้พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้อง
ไป ไปลูกไป
โคมใหญ่มากนะครับ โอ้ แม่เบิ่งดีๆพุ่นพี่น้องตัวบักใหญ่เด้อครับเด้อ นี่แหละอยากจะได้อยากจะชมนี่ครับพี่น้องครับ317นะครับลูกเพิ่น แม่เพิ่น152นะครับพี่น้อง นี่มาเบิ่งเอาเลยพี่น้องครับมักแบบนี้นะครับเนาะที่เด็ดตุโต อันนี้ลูกตัวเด็กครับนี่
อันนี้เป็นลูกตัวแม่เพิ่นเริ่มเป็นสัตว์นี่แหละค่ะ
โอ้นี่นะครับพี่น้องอันนี้ลูกโตแม่คุณนะครับเด้อ
แม่นค่ะ
ในข้อคุณนี่มาเลือกเอาเลยพี่น้องมีตัวใหญ่ๆนะครับเนาะ ต่อไปครับผม
ตัวนี้เป็นลูกของเกมบอลค่ะ
เปิดตัวไหนครับ
ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้นะครับเนาะอันนี้
แม่ค่ะ
F ยังครับนี่แม่
เป็น F1 ค่ะ
ตัวนี้เป็น F1 ลูกเจมบอล007นะครับสาย TK นะครับพี่น้องครับตัวนี้จักเดือนเพราะปีเท่าไหร่แล้ว
ตัวนี้ได้7 เดือนกว่าค่ะ
ฮะ
7 เดือนกว่าค่ะ
7 เดือนกว่าคือตัวใหญ่ใส่พี่น้องเอาบักใหญ่
แม่เพิ่นสูงค่ะตัวนี้
อันนี้เปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
ตัวนี้อยู่ 49,000ค่ะ
49,000ราคามินิกับมีนะครับพี่น้องครับว่า7 เดือนพี่น้องเอานี่ตัวบักใหญ่
แม่เพิ่นสูงป่ะคะ
นี่ เอานี่แหละหน้าตาครับพี่น้องเฮ็ดเขาให้เลยนะครับเด้อ F1 หมายเลข358เด้อครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ40,000กว่าก็มีให้เพียงไหนเลือกได้ชมนี่การเดินบ่มีตำหนินะครับ เดี๋ยวผมจะให้พยายามเบิ่งคู่แรกๆอีกนะครับเนาะนี่สีมันเป็นจังซี่เด้อครับพี่น้องครับนี่
ตัวนี้ F2 ลูก
ทรงลูกแบบนี้
CY นะ
นี่แหละ ตัวแม่เพิ่นนะครับพี่น้องครับ
อย่าพึ่งเขาไปขายกัน
นี่ ตัวต่อไปตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูก CY ค่ะ
F
F2 ค่ะ
ลูก CY096 เป็น F2 หมายเลข345ตัวนี้จักเดือนเหรอครับแม่
ตัวนี้ได้ประมาณ7 เดือนกว่าค่ะ
7 เดือนกว่านี่เปิดอยู่เท่าไหร่ครับนี่
อยู่ 79,000ค่ะ
ตัวนี้79,000นะครับสำหรับ F2 ผู้ใดอยากจะได้งัว F2 ที่ราคาอยู่70,000กว่าอยู่ของแม่มุ้ยเพิ่นมีให้นะครับเด้อเปียกฟาร์มพี่น้องครับ นี่เด้อครับเด้อลูก CY คุณพวงหางบักใหญ่เป็นปุ่มเลยครับผมนี่บันหางมดแดง <laughs> นี่บักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ
เชื่องทุกตัวค่ะ
อันนี้เขามันหล่นธรรมชาติบ่ให้ยังไง
อันนี้เห็ดขุดเข่าตะหน่อยค่ะ
โอ้นะครับพี่น้องครับเอาจิ้มดำๆครับนี่แหละเม็ดสีครับพี่น้องครับ นี่พี่น้องผู้ใดเห็นสีคูนี่ประชาชนผมจะให้เบิ่งอีกนะครับเด้อแล้วก็มาเบิ่งหน้าคอกอีกที่หนึ่งเขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้ว นี่แหม่งัวบักลึกไหมครับพี่น้องครับว่าท่านถึงเท่าไหร่กันแม่
อันนี้เดือนก็กว่าค่ะเดือนนิดๆเนี่ย
เดือนกว่าไหมพี่น้องครับนี่ส่วนท้ายส่วนจิ๋มนะครับเด้อ ดูอีกทีนะครับเนาะมุมนี้เบิ่งไกลๆเลย
ตัวนี้ลูกสวย
สวยครับอีหลีครับผม
ค่ะเขาอยากได้หูกระทบแม่นี่นั่นลูกสาวเพิ่นนะ ลูกสาวนั่น
ตัวนั้นมั้ครับเอาลูกมันก็งามอยู่ดิล่ะแม่ตัวใหญ่อยู่
จ้า งามค่ะงามแต่ว่าแม่เพิ่นนั่นตรวจท้องแล้วได้เกือบที่3 เดือนแล้ว
อันนี้แม่ท้องแล้ว
แม่ค่ะที่2 ได้3
อันนี้เป็นแม่ ถือ2ได้3แม่เป็นกระทบเด้อพี่น้องเด้อโค้งสร้างใหญ่ๆแต่ว่าลูกแดงดีงามอยู่ครับพี่น้อง
จ้า แม่ค่ะ ลูกซีไว้ค่ะอันนี้ใส่ซีไว้แยกเพศไว้ค่ะเดี๋ยวนี้ได้3 เดือนแล้วตรวจท้องเรียบร้อยรับประกันท้องเนี่ย
โอ้ อันนี้รับประกันท้องกับ CY แยกเพศนะครับท้องจะ3 เดือนแล้วครับพี่น้องเป็นซื้อ2ได้3เดี๋ยวเราเบิ้ง แม่ตัวนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับสูง150กว่านะครับพี่น้องครับตัวนี้ตัวใหญ่อยู่นะครับเนาะ นี่ ยายพี่น้องเห็นชัดว่าเดี๋ยวจะให้เบิ้งด้านข้างด้านนี้นะครับเด้อตัวใหญ่ครับผมเดี๋ยวจังไปเบิ้งลูกเด้อครับพี่น้องพ่วงหางกับยางยาวเลยครับผม ยาวๆใหญ่ๆแบบนี้เลยเดี๋ยวสิพาเบิ้งลูกนะครับพี่น้องครับ นี่ทรงลูกเดี๋ยวสิไล่
นั่นลูกสาวเพื่อนนะ
นี่นะครับพี่น้องครับเอา นี่นะครับเด้อแม่ลูกกระทบออกลูกมาแบบไหนผมสิพาเบิ้งนะครับแดงดีพร้อมพี่น้องครับเอาตัวนี้ตีเป็น F1 ให้นะครับเดี๋ยวสิไล่ไปใส่แดดให้เบิ้งนะครับพี่น้อง
ค่ะใบมาแล้วค่ะ
ตัวนี้ใบมาให้เลยเด้อครับพี่น้องเด้อ
ได้5 เดือนเนี่ยค่ะ
โอ้แดงดีบักคักเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวเด้อ
ลูกสาวเพื่อนได้5 เดือนพอดีพอดี
ไปละ ไปทางไหนละ นี่นะครับเด้อลูกนี่5 เดือนนะครับพี่น้องครับ พี่น้องเห็นชัดบ่ เดี๋ยวผมหากล้องเขาทางนี้กันพี่น้องเดี๋ยวสิไล่ลูกออกมาพี่ แม่นี่คู่เอ้ยคู่นี้ว่าเท่าไหร่ครับนี่
อยู่250,000ค่ะ
250,000คือ2ได้3นะครับพี่น้องครับ2ได้3นะครับเด้อ
แม่ก็ใส่แยกเพศไว้
แม่ผสมแยกเพศไว้นะครับเนาะ นี่ออกใจนะครับพี่น้องครับไปแล้วออกไป นี่เห็
ลูกเพิ่นงาม
นไหมครับพี่น้อง
เชี่ยงทุกตัวแล้วค่ะบ่ให้
ออกไปลูกออกไปเร็ว ค่อยๆออกไป
เพิ่น
เอาผมสีน้ำเบิ้งลูกตัวนี้เพิ่นมันเห็นพี่น้องเด้อ นี่นะครับด้วยลูกตัวนี้250,000กับแม่ทองนะครับเด้อ ลูกไอ้นี่ลูกอย่างลูกพ่อได้ก็ครับนี่
ลูกซีไว้ค่ะ
ซีว่าคือกันนะครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
285นะครับพี่น้องครับไปเดินเดินเดิน ทั้งคุณ ออกแดดลูกออกแดดเร็ว
สีดีค่ะ
นี่ผมจะให้เบิ้งสีซื่อๆนะครับพี่น้องตัวมันใหญ่อยู่ นะครับเนาะ นี่นะครับเด้อสีเห็นชัดไปพี่น้องนี่แหละลูกแม่กระทบลูกพ่อกระไส้พ่อนี่แหละครับผมนี่เห็นสีแล้วเนาะ250,000ครับผม2ได้3มาเบิ้งหน้าคอกอีกที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับแม่ครับบัดนี้
งัวท้องตัวนี้ค่ะ
เป็นวัวท้องอีกตัวนะครับพี่น้องครับ ตัวใดตัวนี้ครับ
ตัวนี้ค่ะ
ตัวบอกใหญ่ด้วยครับพี่น้องครับ
อันนี้เป็นงัวสาวค่ะ
ตัวนี้เป็นวัวท้องสาวด้วยครับพี่น้องครับ เห็นได้ออกไปข้างนอกเดี๋ยวแม่
เอาน้าพี่เดี๋ยว
ไปทางพี่นะครับเนาะเดี๋ยวนะ
ไปลงมา
เดี๋ยวจะพาเบิ้งทางนี้พี่น้องครับตัวนี้เป็นวัวสาว หมายเลข
ขาลง
344ไม่รู้ว่าท้องพอใดด้วยครับพี่น้อง มาลงมาเร็ว ปิดไว้ก็ได้แม่เอาต
ไปพูดลงไป ไปพูดลงัไป
วนี้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะเป็นว่า
สูงน่าจะ 150ท้องพ่อได้ก็ครับนี่
สาว ตัวนี้ใส่ทศพลแยกเพศค่ะ
ใส่ทศพลแยกเพศเด้อครับพี่น้องครับนี่
ค่ะ
ตัวอย่างใหญ่เลยนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ทศพลแยกเพศ
ได้ประมาณ6 เดือนกว่าแล้วค่ะ
6 เดือนกว่าแล้วนะครับ เอานี่แหละใหญ่ๆแบบนี้แหละพี่น้องครับเดี๋ยวให้เห็นเม็ดสีไกลๆเลยนะครับ สูง150ได้เด้อพี่น้องเด้อ ทศพลแยกเพศนะครับตัวนี้แม่ว่าเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่200,000ค่ะ
200,000นะครับตัวนี้เป็น F1 นะครับเนาะ F1 เปิดไว้ที่200,000นะครับเด้อพี่น้องครับนี่แหละขีบเล็บ
เชื่องบ่ค่ะ
แข้งขานะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ้งทางนี้ หาง ถ่าย อ่ะเห็นไหมครับพี่น้อง
อุ้ยตายลูกปลาตื่น
200,000ถ้วนนะครับพี่น้องครับ นี่มาเลือกไปชมเอาเลยผู้ใดมักแบบนี้ ตัวต่อไปครับแม่บัดนี้
ไปเบิ่งว่าท้องอีกตัวหนึ่งสั่น
เดี๋ยวสิพาเบิ้งตัวนี้เห็นไหมครับ
ก็ตัวนี้แหละตัวกลาง
มีงัวทองอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับตัวนี้ ว้าตัวนี้คือใหญ่ครับเลยทางข้อกลางๆนี่ไหม
โอ้ตัว นี่ตัวนี้ขายแล้วล่ะเนี่ย
บ่
รอส่งวันที่5
โอ้มูนี่ขายแล้วนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูวัวท้องอีกตัวนะครับพี่น้องครับ
นี่แหละ
ตัวนี้นะครับเนาะ
จ้าตัวนี้กับอีโบทเท่านี่แหละ
เดี๋ยวนะครับเด้อสิพาไปเขาไปเบื้องตัวนี้นี่ก็งัวท้องสาวตัวนี้
อันนี้ก็สาวค่ะ ท้องได้6 เดือนนั่นแหละ ท้องอายุซ้ำๆกันกับตัวนั่นแหละค่ะ อายุซ้ำๆกันเลย
นี่นะครับพี่น้องครับ ตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้เป็นงัวทองอันนี้ท้องพ่อได้ครับแม่
อันนี้ใส่ทศพลใส่ทศพลแยกเพศไปที่กันค่ะ
ไปทางคุณไปทางคุณ ทศพลแยกเพศคือกันนะครับพี่น้องเอาสิพาเบิ้งมุมนี้พี่น้องจะได้เห็นชัดๆนะครับเนาะทศพลแยกเพศ
ประมาณ6 เดือนเนี่ย
ประมาณ6 เดือนแล้วนะครับพี่น้องนี่แหละกีบเรียบครับผม
ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทางคุณลูกตัวทองเดียวตัวนี้ตัวใหญ่ๆลึกๆนะครับพี่น้องครับ นี่เด้อ อยากจะได้แบบนี้นะครับพี่น้องมาเลือกมาชมเอาเลยเนาะหมายเลข350ตัวใหญ่นะครับพี่น้อง อันนี้แม่ว่าเท่าไหร่ครับนี่
อยู่190,000ค่ะ
ตัวนี้190,000พอถึง2นะครับพี่น้องครับนี่แหละค่อนข้างตัวใหญ่มากเลยเช่นกันหูกับบ่ยาวเลยครับหูสั้นๆนี่พี่น้องนี่ อ๋อมีให้เลือกให้ชมนี่หลายอยู่มาเลือกมาชมมาเบิ่งเอาครับหลังแตกๆนะครับเนาะ นี่เบิ่งมุมนี้นะครับเด้อ ตัวใหญ่ บึกๆเลยเบิ่งส่วนท้ายพี่น้อง ถ่ายบึกๆใหญ่ๆแบบนี้ล่ะ190,000เด้อครับเด้ออันนี้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อตู้ข้างๆนี่ข้างใหญ่ครับพี่น้อง อยากได้ไม่เอาผมไทยเห็นเบิ่งนะครับเนาะ อึ๊บ ตัวนี้สูง160กว่าผมนะครับนี่
165นะคะ
เลยตัวใหญ่ครับพี่น้องเห็นนั่นในกล้องอาจจะว่าตัวใหญ่เด้อครับ ที่นี่160กว่า ตัวต่อไปครับแม่ครับ
ตัวนี้เป็นงวดเท่าค่ะ
ตัวนี้งวเท่ากับ10 160พุ่นติแม่
160
เนาะ
บวกอยู่หรอกค่ะเดี๋ยวนี้
น่าจะได้ 160
ตะกี้เพิ่น160ไหม
ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องมาเบิ่งตัวนี้ว่าท้องไป
อันนี้ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้ใส่ ช็อกโกแลตค่ะ
โอ้ใส่ช็อกโกแลตทองแล้วเด้อครับช็อกโกแลตนี่เป็นงัวที่ให้ลูกงามเด้อพี่น้องครับคนก็เริ่มใส่หลายขึ้นแล้วนะครับเนาะตามที่ไปไทยมาเป็นเทาบดตัวใหญ่มากนะครับเดี๋ยวผมจะเทียบกับคนเบิ้ง นี่คนเล็กไปเลยนะครับพี่น้องครับเบิ้งแน่ เป็นตะขี้ได้ผลตัวพี่น้อง อันนี้ท้องจะเดือนแล้วครับแม่นี่
เชื่องค่ะ ท้องใน2 เดือนก็กว่านี่แหละค่ะ
2 เดือนกว่าตัวนี้มันลูกที่ไหนครับนี่
ลูกที่2ค่ะ
ลูกที่2นะครับพี่น้องครับผู้ใดมักงัวขาวตัวใหญ่ๆนะครับพี่น้อง แม่เปิดเท่าไหร่ครับวันนี้
ตัวนี้อยู่200,000 บาทค่ะ
200,000ถ้วนนะครับพี่น้องผู้ใดมักงัวเท่าใหญ่นะครับเนาะนี่เดี๋ยวสิพาเบิ้งทางท้ายนะครับพี่น้องครับ
เป็นงัวเชื่องค่ะ
ส่วน ท้ายส่วนจิ๋มนะครับพี่น้องครับแผ่นหลังหนอกบักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ วัวเชื่องมากๆด้วยนะครับพี่น้อง
ลูกออกมานี่ โบดหลายโบดบักคัก
โอ้ตัวนี้เป็น F1 อ่ะตัวนี้
แม่ค่ะอันนี้
นี่นะครับเดี๋ยวมันเต็มจอพี่น้อง
งัว F1 มีใบเรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้มีใบให้เรียบร้อยแล้วครับเป็นวัว F1 ตัวใหญ่นะครับจนผมได้ออกมานอกคอกไหมครับ231จะได้เห็นเต็มโตนะครับเนาะ นี่ตัวบักอย่างใหญ่นะครับเด้อส้นหนาส้นตาเนี่ยแหละ ขีบหูนะครับพี่น้องครับ นี่ ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องตัวนี้ กีบเล็บนะครับเนาะ ดูใกล้ๆเลย ผู้ใดมักงัวใหญ่เด้อครับเด้อมาเอาเลยครับพี่น้องครับ นี่ มีให้เลือกหลายครับพี่น้อง มีอีกบ่ครับแม่
บ่จ้าทุนมื้อนี้เปิดซ้ำนี่ล่ะมันหลายอยู่หรอกงัว
งัวนี่หลายอยู่ทั้งผู้อีกบ่หน่อยนะครับเดี๋ยวก่อนที่ปิดคลิปผมสิย่างให้เบิ่งอีกจักหน่อยนะครับพี่น้องครับงัวหลายอยู่ผู้ใดมัก
จ้า
หมูใหญ่ๆเพียงงัวสาวหน่อยๆ งัวสาวหน่อยแต่มันโตใหญ่มีพี่น้องครับหลายอยู่เด้พุ่น
งัวสาวหน่อยตัวใหญ่เนี่ย
นี่งัวนี่มีแต่ตัวตันๆนี่ไหม หลายอยู่นะครับพี่น้องครับพี่ให้อะไรที่เด็ดทั้งพี่หลายครับอยู่
จะรุ่นยักษ์รุ่นยักษ์ เพิ่นก็มาลักเอาแล้วตัวนั้นขายแล้ว
หมูทั้งพุ่นขายแล้ว
ขายตัวหนึ่งค่ะปันให้เพิ่น
ตัวใหญ่ครับใหญ่แน่พี่น้องมึงเนี่ย
อย่าไปปล่อยฟังนั่นล่ะสมองเห็ดไหม
เราเห็นไม่แล้วเด้อครับพี่น้องครับคอกทางพุ่นนะครับเนาะเอา
แม่นค่ะ
อยากได้ตัวไหนเลือกมาชมได้ครับพี่น้องครับที่ เปียกฟาร์มนะครับพี่น้องครับ
โอ้ดีเท่าโบดขาวข่อยไงค่ะบ่เพิ่นสันแตกว่าเป็นหยัง
เท่าบวชขาวมันคือใหญ่ไว้เถอะแม่มึงเนี่ย มึงเนี่ย
เป็นอันนี้ล่ะสิคืนรอบนี้ล่ะสิซื้ออัน เท่าน้องมา
มาแต่ละรอบนี่จำไม่ได้พี่น้องว่ามันเปลี่ยนไปหรือมันตัวใหญ่ครับ F2 นะครับเนาะ
อ้วนคัก
เอาสำหรับคลิปนี้ก็มีให้พี่น้องได้ชมแค่นี้นะครับที่เปิดราคาเนาะแล้วก็มู่บ่เปิดราคาหลายก็นี่ครับ จังไหนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง